สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาหมู่บ้านอะไรนะ แคมปังเป ลังกิอะไรสักอย่างนะคะ เป็นหมู่บ้านสายรุ้งนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ตั้งอยู่บนบริเวณเซมารังนะคะ ตอนใต้ของประเทศอินโดนีเซีย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ก็มีประมาณ 200 กว่าหลังคาเรือนนะคะ
Hi.
ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในเลยค่ะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ
นี่แหละหมู่บ้าน
บ้านสายรุ้ง
ฮัลโหล ว้าว นี่ก็สวย ฮะ
ที่มาเมโก
จ๋า ถ่ายขึ้นน่าจะสวยกว่า ถ่ายลงไม่นั่นเท่าไหร่ แต่ระวังสะดุดกันนะ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค
โอ้นี่มอเตอร์ไซค์ขี่ได้นะเนี่ย
ฮัลโหล มิ อัลมิ โอ้ เสียว
Aquarium. อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ย้อนแสงอ่ะ บอม
นี่ไงเขาก็ต้องมอบก่อน
ลูกชิ้นก่อนได้ไหม หนึ่งสอง ถูกไหมตารางทอนฉันมา30,000ก็กลายเป็นว่าจ่ายไปแค่20,000แล้วสี่คน แล้วก็เลยงงไง
Jodipan ไม่รู้ I don't know.